โอ้โหซิปเป็นรูเลยอะ ขอดูตัวที่สองหน่อย เอา <laughs> ฝั่งนี้ก็ไม่ได้ละ ขาดเป็นรู เย็บติดหมดแล้ว อันนี้ตู้ที่สองนะ โอ้โห เกลี้ยงเลยค่ะ ไม่เหลือใบเลย ชอบไปอยู่ตรงมุม จุยหนู แพนด้า ไปช่วยตาจับตั๊กแตนหน่อย โอ้โห ตัวนี้มีปีกแล้วอะ โอ้ มีปีกจริงๆปะ
มันมีตั้งนานเลย
มันก็บางตัวเริ่มจับคู่แล้วตัว
ใช่ไง มันมีปีก
อ๋อ
จับคู่แล้ว
ตู้ที่เป็นตู้แรกที่ฟักมารอบใหม่เนาะ อ่า ตู้ แล้วก็จะมีเป็นตู้ที่สี่ อุ้ย มาได้ไง อ๋อ นี่นะคะ จับ แต่หลอดออกมาได้ไงก็ไม่รู้ ค่ะ ก่อนอาหารเช้านะคะ อัปเดตหน่อย โอ้โห เยอะแยะเลย นู่นตัวนู้นมีปีกด้วยนะ มีปีกแล้ว โอ้ย ตัวนี้ก็มีประมาณสองรุ่นเหรอ
ไม่ได้เอาขี้ออกไปเนี่ย อะไรมาใส่ขี้กันเลย
เราสนใจตู้นี้มากเลย บางบางอันก็ยังไม่มี อะไรนะ ปีก บางอันก็มีเยอะ แต่ส่วนใหญ่จะมีปีกเนาะตู้นี้น่ะ ปีกเกิดแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าปีกมีมาแล้วก็จะเป็นในช่วงของ การจับคู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้เก็บไข่ของตั๊กแตนอีกรอบหนึ่ง ลูกหญ้ายังไม่ขึ้นเลย จะได้นี่อีกละ
จ้ะ นี่เหรอ
มาดูน้องจับตั๊กแตนนะคะ วันนี้
กักกระแต
อันนี้มันมันสั้นจังวะ ขามัน
ไม่ทำมันเล็กไม่ใช่หรอ
แน่ แพนด้า
ติดกันหน่อยเนี่ย
ลบ เราอย่าทำงาน โอ้ยดินทรายเขา
อืม ร่วง คุก
เขาจะเลิกหายเหรอ ขวางทาง
เข้าไปเข้าไป
มันก็ฉลาดเนาะ พอจับทางนี้มันก็บินไปทางนู้นเนาะ
มันอยู่ทางไหนมันบินหนีทางนู้น
ขุดจิ้งหรีดมาเลี้ยง
ลองดู
แต่มันก็หนา
ต้องใส่ดินประมาณนี้
ใจ
ก็แต่สมอยนี่มากก่อน เอาอันใหม่บ่
อืม อืม
ก็เอาถุงใหม่มาให้ลุง
นี่ไหมก็อยู่ข้างในอ่ะ
เอาบ่
มันจะมี
สวัสดีท่านผู้ชมด้วย
สวัสดีค่ะ
<laughs> อันนี้แม่เอาไปลง YouTube อันนี้เดี๋ยวอัดวิดีโอไว้ก่อน
อุ
จะเดินกลับไม่ได้
นะคะ
ตัว
โอ้โห บินจากทางโน้นมาทางนี้
เออเออเกาะหูเกาะหู
จับตั๊กแตนนะคะปาทังก้านะคะ บ้านสวนศิริ
กาปังก้า
อาราบิกา อันเดียวกันไหม
เป็นบุ๊กนะ
ตวงแพนด้ามันยืนมองแล้ว
ยืนมองไหนนอนอยู่
แน่จริงก็เข้ามาสิ
เรือฝั่งนี้มันมาเพียบเลยเนี่ย บินแต่ละวันเลย
ตั๊กแตนนี่ก็น่าจะทำน้ำพริกได้มันจิ้งหรีดนะ
ได้
น้ำพริกตั๊กแตน ก็น่าจะเหมือนกัน ชอบบินเข้าปากเข้า เหมือนมันไม่ลดเลยวะ ยิ่งจับยิ่งเพิ่มหรือเปล่า
แม่ว่ามันน้อยน้อยกว่าทุกทีที่เราจับนะ
แยกล่าง
ทุกทีเราจับได้ประมาณตู้หนึ่งละสองกิโลใช่ปะ อันนี้มองไปถึงกิโลหรือเปล่า
มีแต่ตัวน้อยๆ
ตัวน้อย
ตัวเล็กลงเล็กลงด้วย
แล้วพุ่งวิ่ง
โอ้โห
อือ
โอ้โห เกย
มีเกยด้วยนะ เจอในตู้ตั๊กแตนด้วย
เริ่มลดลงแล้ว ขยันถือน้ำลายใส่แล้วว่าจะแรง
เป็นพัดไปอยู่ในหัว ไม่แข็ง
โอ้ย
โอ้โห
นั่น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 
น้อย มันพอดีก่อนแม่จะเอา
นี่ลุด
จับตัวใหญ่ๆวะ
นู่นข้างบน
จับแต่ตัวเล็กๆเอง เอาจับทีละตัว
จะหนีไปไหน รู้จับทีละตัวแต่นู่นมุมนู่นอ่ะ
นี่ออก
เอ็ด
ไม่โอมเป็นทางไหน
เดี๋ยวหลอดเดี๋ยวหลอด
โอ้ข้างล่างอ่ะ
อันนี้ของครูเบนของครูเบนนะคะครูเบนสั่งครึ่งกิโลค่ะได้แล้วนะคะของครูเบนนะ
รวดเร็ว เอาตัวเมียมันเปียตัวเมียกันเอง